ช่วงรักเลือกได้
นี่คือ ศูนย์วัฒนธรรม วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการราชดำเนิน ซึ่งทางวิทยาลัยจัดตั้งขึ้น เพราะตระหนักในคุณงามความเป็นไทย ถือเป็นการส่งเสริมให้น้องๆ รู้จักและช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมไทยอีกทางหนึ่งครับ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้ประกอบไปด้วยดนตรีและนาฏศิลป์ไทย รวมถึงวงดุริยางค์ด้วยครับแม่มีความหลากหลายมากมายขนาดนี้ ถือเป็นโอกาสดีที่น้องๆ จะได้เลือกเรียนรู้ตามความสนใจละครับ
อยากถามว่าถ้าน้องๆมีคู่รักเนี่ยน้องๆคิดว่าเรื่องของคำพูดกับการกระทำของคนรักของเราแบบไหนทำให้เราช้ำใจได้มากกว่ากันคะ
เตงเตงเตงว่าเขาอะแต่งหน้าสไตล์เกาหลีฉ่ำว้าวแบบเนี้ยดีไหมอะ
แต่งแบบนี้เดินหน้าสดออกจากบ้านจะดีกว่าอีก
เตงแล้วถ้าเกิดว่าเขานี่นะแต่งตัวแบบเนี้ยโอปะ
มันโอตรงไหนดู ดูอย่างกันแหนม ดูสิ ดูแลตัวเองบ้างเลยดูดิ
เฮ้ย
แล้วใครจะเดินด้วยล่ะ
ตัวเองอะทำไมชอบพูดทำร้ายจิตใจเขาตลอดเลยอะเขาก็มีหัวใจนะตัวเอง วันนี้นะบีบีอะทำคุกกี้รูปตัวปูมาให้บูบูด้วยแหละเดี๋ยวบูบูลองชิมนะเดี๋ยวขอจัดจานแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเสร็จแล้ว
เฮ้ย
บูบู ทำไมบูบูทำอย่างนี้ล่ะ
ขอโทษขอโทษโทษนิดนึง
ทำไมบูบูไม่เคยสนใจเขาบ้างเลยอะสนใจเขาบ้างสิบูบู สนใจบ้าง
โอ้ยแป๊บนึงได้ไหม
โดนเมินเฉยแบบเนี้ย มันเจ็บ
เอาสาวๆก่อนดีกว่าสาวๆ
อะไรทำให้หัวใจของเรามันชีช้ำกะหล่ำปีมากกว่ากันคะน้องโบ
การกระทำค่ะ แบบเขาไม่สนใจ
ไม่สนใจ
ก็แบบว่าชอบติดเกมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จากที่เคยติดเรากลายเป็นติดเกม
ใช่ค่ะ
วาจากับการกระทำอะไรทิ่มแทงจิตใจมากกว่ากันครับ
สำหรับผมผมว่าวาจามากกว่าครับ
เคยเจอคำพูดไหนคะที่คิดว่าช้ำสุดแล้ว
ก็บอกเลิกอ้อมๆนะครับ
อ้อมๆนะครับยังไงครับอ้อม
ๆอย่างเช่นน้องน้องคนก่อนเนี่ยก็คือไปกันไม่ได้
โอ้
มันเจ็บมากครับแต่มันแต่มันก็ดีตรงที่ได้เจ็บทีเดียวไปเลยไม่ต้องมารอการกระทำที่แบบจากไปช้าๆ
มันชัดเจน
ใช่ครับ
ค่ะระหว่างคำพูดกับการกระทำแบบไหนที่ทำให้เราเสียใจมากกว่ากัน
การกระทำค่ะ
คำพูดหรือการกระทำแบบไหนช้ำใจมากกว่าลองไปเซอร์เวย์หัวใจของบรรดาวัยใสที่ตลาดนัดจตุจักรกันดีกว่าครับ
การกระทำครับผมว่าการกระทำคำพูดครับคำพูดมันโกหกได้มากกว่าการกระทำครับ
การกระทำค่ะเพราะการกระทำเปิดเผยมากกว่าและทำให้เราเจ็บช้ำมากกว่า
การกระทำครับมันเจ็บอะพี่มันเจ็บกว่าคำพูดแน่นอนนอกใจครับเจ็บที่สุดเลยเคยโดนมากับตัวครับ
การกระทำค่ะถ้าเขาทำไม่ดีใส่เราเราก็แบบรู้สึกแย่ค่ะชักสีหน้าค่ะทำหน้าแบบอารมณ์ไม่ดีใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การกระทำค่ะเพราะว่าเห็นแล้วมันเสียใจมากเดินจับมือกับคนอื่น
การกระทำครับก็เห็นเขาอยู่กับคนอื่นครับผม
คำพูดครับถ้าพูดออกมาแบบไม่เพราะไม่หวานไม่ซึ้งอะครับ
เดี๋ยวเราจะลองโหวตกันนะครับน้องครับระหว่างคำพูด
การรักษาความสัมพันธ์ให้ยาวนานเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้ว่าแต่การกระทำแบบไหนที่ทำให้ช้ำใจที่สุดน้องๆลงความเห็นว่าคำพูด สามสิบสี่จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ การกระทำ หกสิบห้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ Love Tutor ฟังแบบนี้แล้วคิดเห็นยังไงครับ
ถ้าใครจะรักเราฟังดีๆนะฮะถ้าใครจะรักเรานั้นการกระทำสำคัญกว่าคำพูดมาก เพราะคำพูดนั้นมันเสแสร้งได้ เสแสร้งบอกรักเราเสแสร้งบอกจริงใจต่อเราเสแสร้งให้เราชื่นชมพูดความหวานอะไรต่างๆแต่การกระทำมันจะบอกว่าที่เขาทำน่ะจริงใจหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นน้องต้องจับประเด็นนี้ให้ได้ ว่าถ้าพูดถึงความรักสัมพันธภาพที่ดีงามแล้วคำพูดสู้การกระทำไม่ได้ แต่ถ้าจะทำให้ใครเจ็บ จะทำให้ใครช้ำใจแล้วคำพูดนั้นเชื่อดเฉือนยิ่งกว่าการกระทำเยอะ ถ้าเกิดว่าน้องมีโอกาสจะไปดูหนัง เรื่องสามก๊กขงเบ้งนั้นชนะศัตรูด้วยคำพูดทั้งนั้นเชือดเฉือนจนกระทั่งฆ่าตัวตายก็มีเชือดเฉือนจนกระทั่ง กระอักเลือดก็มีทำให้คนเจ็บใจที่สุดนั้นอยู่ที่คำพูดครับ เพราะการกระทำนั้นมันจะต้องมีปฏิกิริยาถึงจะเห็นแต่เวลาเขาพูดเนี่ยเขาพูดได้เลยจินตนาการเลยว่าเธอเป็นอย่างนั้นเขาพูดจนกระทั่งตัวเรานี่เกิดการตกต่ำคิดว่าอยู่ไม่ได้อีกแล้วแต่การกระทำเนี่ยเราจะเป็นคนแปลผลแต่เวลาเขาพูดกับเราเขาแปลผลให้คุณเลยคุณอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่เขาพูดจนคุณมีความรู้สึกว่าคุณเป็นอย่างนั้นถ้าอยากให้คุณตกต่ำเขาพูดจนคุณตกต่ำซะจนคุณต้องฆ่าตัวตาย เพราะฉะนั้นน้องๆจำไว้นะครับตะกี้ที่โหวตมาเนี่ยเป็นความน่ารักของน้องๆแต่เมื่อเกิดอายุมากขึ้นทำงานแล้ว คำพูดที่จริงใจคำพูดที่หวานนะครับคิดดูก่อนว่าจริงหรือเปล่าดูที่การกระทำแต่คำพูดไหนที่เชือดเฉือนเราจำไว้อย่ารับ เพราะถ้าเกิดรับอนาคตเราจะเจ็บช้ำน้ำใจลองไปถามคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ว่าทุกวันนี้ที่ยังจำอยู่น่ะจำเรื่องร้ายๆที่คนพูดต่อตัวเองใช่ไหมแต่การกระทำลืมไปนานแล้ว นะครับผมฟันธงให้เพื่อน้องๆและคุณผู้ชมทางบ้านจะได้รู้ว่าจิตมนุษย์นั้นเวลาจะทำร้ายใครเขาทำร้ายด้วยคำพูดครับเพราะว่าการกระทำนั้นกว่าจะเห็นมันใช้เวลาแต่คำพูดนั้นเขาปลูกปั่นจนกระทั่งคุณเป็นเหมือนที่เขาพูดได้เลยครับถ้าเกิดใจเราอ่อน
โอ้ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณหมอพันธ์ศักดิ์ ศุกระฤกษ์ด้วยครับ
คนโสดยังไม่มีสามียังไม่มีภรรยาขอให้คุณรื่นรมกับชีวิตการงานชีวิตส่วนตัวแล้วก็ชีวิตสังคมสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วคืออิสรภาพของการมีชีวิตสำหรับคนที่มีชีวิตคู่ทุกคู่สมรสเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยความรักแต่จะเจ๊งหรือไม่เจ๊งอยู่ที่การสื่อสาร เพราะฉะนั้นชีวิตคู่นะครับต้องมีความสุขมากกว่าอยู่คนเดียวอันที่สองชีวิตต้องดีขึ้นครับ
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว